ตอนนี้น้องก้องกำลังใส่สายสะพายแล้วก็สวมมงกุฎให้คุณแม่นะคะ Congratulation ค่ะ กับพี่กบนะคะ วันนี้
ให้
คุณพ่อคุณแม่เชิญมาอยู่ข้างๆลูกสาวหน่อยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
พี่เทพไปพยุงพ่อ
ครอบครัวค่ะ มายืนข้างๆเป็นกำลังใจให้มหาบัณฑิตหน่อยค่ะ
หนูได้แล้ว
<laughs> เชิญค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเป็นวันที่ดีใจที่สุดเลยค่ะวันนี้วันซ้อมรับปริญญานะคะซ้อมใหญ่วันรับจริงก็คือวันจันทร์ที่หก ต้องขอขอบคุณพ่อนะคะพ่อแล้วก็แม่นะคะที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ จบนะคะจบปริญญาโทและณวันนี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือมาตลอดนะคะขอบคุณพี่เพนด้วยค่ะขอบคุณพี่เทพด้วยที่วันนี้มา มาให้กำลังใจนะคะขอบคุณสามีและลูกด้วยค่ะที่ช่วยเหลือแล้วก็เป็นกำลังใจให้มาตลอดค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
ค่ะ
Congratulations and celebrations. We know you could do it. Congratulations and celebrations. We love you. You are so amazing. Congratulations on reaching new heights. Congratulations and celebrations. You, you are a star. On this special day, we just want to say congratulations and good luck in all your life. All day happiness from sunrise to sunset. Da, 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 da. Congratulations and celebrations. Hope your day is as wonderful as you are.
ขอแสดงความยินดีและฉลองให้กับคุณ เรารู้รู้ว่าคุณนั้นทำได้ ขอแสดงความยินดีและฉลองให้กับคุณ เรารักคุณ คุณช่างมหัศจรรย์ขอแสดงความยินดี ในการก้าวไป สู่ความสำเร็จ ขอแสดงความยินดีและฉลองให้กับคุณ คุณ คุณนั้นคือดวงดาว ในวันพิเศษวันนี้ เราต้องการเพียงพูดว่า ขอแสดงความยินดีและขอให้ท่านโชคดีตลอดไป ขอให้ตลอดวัน มีแต่ความสุข จะดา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 ดาดาดา จากพระอาทิตย์ขึ้น จนพระอาทิตย์ตก หวังให้ทุกๆวันของคุณ เป็นเลิศเหมือนตัวคุณ
Congratulations and celebrations.
ขอแสดงความยินดีและฉลองให้กับคุณ
Congratulations and celebrations.